พามาดูทาวน์โฮมแต่เนื้อที่ดินเยอะมาก ขนาดพื้นที่ดินตั้งแต่ 30 ตารางวา จนถึง 47 ตารางวา บ้านหลังใหญ่มาก ขนาด 3 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 181 ตารางเมตร และยังจอดรถได้ถึง 2 คันเลยทีเดียว คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ บอกเลยราคานี้ซื้อไว้ไม่ขาดทุนค่ะ ติดถนนใหญ่กาญจนวนิชแยกโป๊ะหมอ เส้นบ้านพรุค่ะ อยู่ห่างกับเซ็นทรัลไม่ถึง 15 นาที จะเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองก็สะดวกสบายค่ะ รีบมาจับจองกันได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เหลืออยู่เพียง 4 ยูนิตสุดท้ายแล้วค่ะ รีบมารีบมา หากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านเพจ Facebook โครงการบ้านปาล์มสปริงศุภาลัยสงขลา หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0611762662 ค่ะ